อยากให้น้าพวงร้องเพลงฉ่อยเกี่ยวกับเพื่อนๆได้ไหมน้าโย่งน้านงอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ได้ไหม
ได้ครับ เฮ้อเงยเฮ้อเงยมาฟังเพลงฉ่อยกันสักหน่อยพี่น้องมันเป็นทำนองและเพลงพื้นบ้านไทยเอชา เอชา
เอชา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 
ชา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  หน่อยแม่เอ้ย รู้ไหมรายการนี้ รู้ไหมรายการนี้มีปรัชนีคนเดียวใช่ไหม และคนเดียวใช่ไหมทีมงานโทรไปถามถึงนายโยงนนงทีมงานไปถามมาถึงนายโยงนายนง ถามถึงนายโยงนนง ผมบอกนนงนายโยงเขามาไม่ได้ว่างี้นะ เขามาไม่ได้เพราะสองคนเขาติดงานแต่ว่าสองคนนั้นเขาไม่ได้ไปไหน
เอา
ปรัชนีแล้วเขาเอาคนเดียว
ครับ
พอเขาเอาคนเดียวน้าพวงก็เลยมาได้เอง น้าพวงเลยมาได้เองจริงๆนะพี่จ๋า เป็นไงล่ะหน้าครบไหม หน้าครบไหม
ครับผม
ก็เลยต้องมารายการนี้ให้น้องพี่ๆได้เห็นหน้าเห็นกาย คนที่ดูรายการนี้ขอให้มั่งมีและกันอย่างมากมาย คุณพี่จ๋ารายการรู้หน้าไม่รู้ใคร ท่านที่ดูรายการนี้ขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกราย ทุกรายและทุกรายไป คิดสิ่งใดให้สมใจปรารถนา
สาธุ
ไม่ว่าอะไรจะไปไหน
ไปไหน
ขออัญเชิญให้ท่านเจริญยิ่งขึ้นไม่ว่าจะหลับไม่ว่าจะตื่นให้สดชื่นแจ่มใส